สวัสดีครับ ทีนี้มาอยู่ในระบบ เจ็ดจี นะครับผมระบบ Zello นะครับ การใช้งานอย่างสมมุติว่าลูกค้าอ่าที่ผม add ช่องไปให้เนี่ยมันมีช่องจำนวนเยอะมากเลยประมาณ สี่สิบ กว่าช่องเลยแล้วมันจะดังแบบเนี้ยดังรัวๆเลยเป็นคิวยาวมากนะเพราะฉะนั้นก็ลูกค้าใช้ช่องไหน ไม่ใช้ช่องไหนก็ให้เข้าไปปิดไว้นะครับ ก็คือเข้ามาในนี้นะ เข้ามาเลือกตรงนี้ ตอนนี้มัน cursor อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราเลื่อนขวาดูก่อนปึ๊บถ้ามันเลื่อนไม่ได้เราก็กดลงมาข้างล่างนะ นี่ครับเลื่อนมาตรงนี้นะเสร็จแล้วเราไปดูว่าเราจะไม่เอาตรงไหน สมมติว่าช่องสแกนอยุธยาเนี่ยผมจะไม่ฟัง ผมเลือกโอเคเข้าไป นะครับ โอเคเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ ดู cursor นะครับ ดู cursor มันจะอยู่ตรงไหน ถ้ามันอยู่ตรงนี้ ถ้ามันอยู่ตรงนี้เราก็เลื่อนมาเห็นไหมครับ เลื่อนมาเรื่อย เนี่ยครับเลื่อนมาแล้วก็เลื่อนมาตรงนี้เห็นไหมเราก็เลื่อนมาอยู่ตรงนี้นะครับ ครับขวามือสุดเนี่ยนะครับ เราก็กดโอเค นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ปึ๊บ เดี๋ยวมันมัน login ไม่ได้ปึ๊บอ่ากดเลื่อนขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะถ้ามันขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้ ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้ไม่ใช่นะ ให้เรากดเลื่อนขึ้นหนึ่งครั้งปึ๊บแล้วก็กดโอเค เห็นไหมครับมันจะตัดไป อันนี้คือตัดการเชื่อมต่อแล้วห้องนี้เราไม่ได้ใช้แล้วแต่ถ้าเราจะเปิดนะครับ เราก็ เอากลับมาที่เดิมแล้วก็กดโอเค แค่นี้นะครับมันก็จะเปิดแล้ว นะครับโอเคนะครับอ่าไม่ใช้ห้องไหนอย่างอย่างตัวนี้ผมเลื่อนมาปุ๊บนะครับ เลื่อนมาปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บแล้วก็เลื่อนขึ้นปุ๊บแล้วก็กดโอเค ตัดไปแล้วก็กดออก แล้วก็ไปดูช่องอื่นต่อ อ่าช่องอื่นต่อไปดูว่าจะเอาช่องไหนอีกที่จะไม่ฟังนะครับ อ่ากู้ชีพนพรัตน์อย่างเงี้ยนะครับถ้าไม่เอากู้ชีพนพรัตน์อย่างเงี้ยก็กดเข้ามาโอเค
มันต้องรู้จักด้วยสั่งกับเสียง สังเกต
จากนั้นนะครับ เรากดเลื่อนขึ้นหนึ่งครั้งได้ไหมถ้ามันเลื่อนขึ้นแล้วมันเด้งขึ้นไปข้างบนไม่ได้นะครับ อ่าให้เราเลื่อนขึ้นมาด้านล่างนะด้านล่างตรงนี้นะ ตรงมุมนะปึ๊บจากนั้นกดโอเค เห็นไหมครับ ตัดไปแล้วนะครับ โอเคนะ แค่นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็เราก็จะเหลือเฉพาะห้องที่เราใช้งานจริงๆเท่านั้นเองนะแต่ถ้าเราใช้งานตัวไหนเราจะใช้งานตัวไหนเราก็กลับเข้าไปเปิดได้เหมือนเดิมนะ อย่างตัวนี้
ถ้าไปตุราชมันก็คำนวณระยะทาง
กู้ชีพนพรัตน์ที่ผมปิดไปเมื่อกี้นะครับ เห็นไหม สัญลักษณ์มันจะขึ้นเป็นสีเทาๆ
ตามนั้นตามนี้
ถ้าตัวไหนเป็นสีถ้าตัวไหนเราเปิดอยู่มันจะขึ้นเป็นสีเขียว
ไปทุกเส้นทางนั้นเส้นทางนี้
อ่าเพราะฉะนั้น
คุยกันได้
นพรัตน์ผมจะเปิดผมก็กดโอเค นะครับแล้วก็กดมาทางขวาหน่อยให้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เลื่อนลงครั้งเดียวก็ได้ มันจะได้ไม่ต้องกดขึ้นอีก ปึ๊บแล้วก็กดโอเค มันจะกลายเป็นสีเขียว นะครับ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ อ่ากดตรงนี้นะครับ ไม่ต้องเลื่อนขึ้นนะถ้ามันอยู่ตรงนี้เลยอ่าวิธีวิธีปิดกับวิธีเปิดมันจะต่างกัน ปิดมันจะอยู่ตรงนี้ พอเราเปิดปุ๊บมันจะตกมาข้างล่าง เห็นไหมครับจะอยู่ตรงนี้โอเค เมื่อกี้ผิดจุดไปนิดหนึ่งตามนี้นะครับ แค่นี้ก็เปิดแล้วนะ ทีนี้เราก็เลื่อนดูว่าช่องไหนอีกที่เราจะเปิดอีก นะครับ เรากดไปเรื่อยเห็นไหมครับ กดไปเรื่อย
แบตได้มือหนึ่งอยู่แบตได้ได้มือหนึ่งบ่หมดดอกมือหนึ่งบ่หมด
นะครับ ตัวนี้ ช่องสแกนอยุธยาเปิดไว้เหมือนกัน ก็กดขวาไปให้มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็กดโอเคจึ๊กเข้าไปเรียบร้อยครับ แค่นี้เองนะครับผมง่ายๆ
ถือว่าพี่ขาย
ตามนี้เลยนะครับ โอเคครับ
เพื่อนนะมันปนั้นจริงกัน
สวัสดีครับ